อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรตอนนี้ก็วิเคราะห์การเมืองต่อเนื่องอาจารย์สมชัยก็วิเคราะห์เหมือนกันแล้วเตือนคุณทักษิณนะอาจารย์สมชัยบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยอย่าเพิ่งไปพูดอย่าเพิ่งไปบอกว่าจะกลับมาวันที่ 8 กันยายนนี้อย่างแน่นอนเพราะเดี๋ยวมันมีเหตุกระทันหันเดี๋ยวท่านกลับมาไม่ได้ท่านจะถือว่ากลายเป็นคนผิดคำพูดเลยนะ
อ๋อ ครับ
เหตุอะไรอ่ะเดี๋ยวไปไล่เรียงดูนะครับเพราะว่าคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยโพสต์นะครับบอกว่าการที่คุณทักษิณพูดว่าจะกลับมาแน่นอนวันที่ 8 นี้เนี่ยไม่ควรพูดล่วงหน้านะ บอกว่าจะมาขึ้นศาลตามนัดหมายเนี่ยเพราะคุณสมชัยบอกอนาคตมันไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวมันมีเหตุการณ์อะไรแล้วทำให้ท่านผิดคำพูดได้เช่นสมมุตินะ ท่านเกิดเจ็บป่วยอ่อนเพลียกระทันหันเนี่ยเพราะท่านสูงอายุใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเกิดหมอบอกท่านกลับไม่ได้ท่านต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลดูไบดูอาการสัก180 วัน
อืม
คุณสมชัยว่าแบบนี้
เฮ้ย180 วันนี่6 เดือนเลยนะ
6 เดือนเท่ากับที่อยู่เมืองไทยเลยนะ
เออ
หรืออาจารย์สมชัยบอกว่าเครื่อง private jet เนี่ยลำนั้นราคา 2,000 ล้านเกิดมันถึงรอบต้องบำรุงรักษาด่วนก่อนกำหนดเพราะอะไรเพราะเมื่อคืนนี้ดันไปบินวนเป็นรูป mini heart โดยไม่มีแผนการบินมันอาจจะเสียเวลารอเครื่องใหม่มาทดแทนอีกเป็นสัปดาห์นี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุหนึ่งที่กลับมาไม่ได้ หรืออาจารย์สมชัยบอกเป็นไปได้ไหมอยู่ดีๆเดี๋ยวระวังนะพายุทะเลทรายเข้า
อืม
ขึ้นเครื่องไม่ได้เกิดน้ำท่วมน้ำแข็งขั้วโลกละลายเกิดวิปริตหิมะตกเป็นอุปสรรคการบิน หรือการที่บอกว่าจะไปดูไบจะได้เจอเพื่อนนักธุรกิจ แต่ถ้าสมมติไปเจอนักธุรกิจน้ำมันหมื่นล้านดอลลาร์กำลังเจรจาดึงมาลงทุนเจาะน้ำมันในทุ่งกุลาร้องไห้ รีบกลับไม่ได้เดี๋ยวเสียประโยชน์ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจารย์สมชัยก็แซะ
เออนี่ประชดล้วน
ก็คือแซะเลยอ่ะ <laughs> คือแซะบอกว่าคุณทักษิณคุณพูดไปเดี๋ยวกลับไม่ได้เดี๋ยวกลายเป็นคนผิดคำพูดนะไม่ควรจะพูดเบื้องต้น
ๆอืม
ดังนั้นทนายเนี่ยอาจจะส่งคำร้องไปถึงศาลแจ้งเหตุจำเป็นข้างต้นและให้ศาลท่านอ่านคำพิพากษาลับหลังจำเลยไปเลยก็ได้นะหากไม่ผิดก็จะกลับมารับคำสั่งศาลโดยไม่บิดพลิ้วก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่อาจารย์สมชัยเสนอไง
ครับ
คุณใช้แนวทางนั้นดีกว่าไหม
อืม
ดีกว่าออกมารีบบอกว่าจะกลับมาแน่นอน
อันนี้ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับสำหรับคำถามที่ว่าเอ๊ะแล้ววันที่9เนี่ยสมมุตินะฮะเกิดคุณทักษิณไม่ได้กลับมา แล้วศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยท่านจะวินิจฉัยเลยไหม ตรงนี้ต้องไปดูฮะ ต้องไปดูว่าศาลท่านเนี่ยมองว่าเอ๊ะแล้วคนอื่นๆมาพร้อมไหม ถ้ามาพร้อมก็อาจจะให้พิพากษาลับหลัง คุณทักษิณเลยก็ได้ หรืออาจจะมองว่าอ่ะงั้นเลื่อนนัดอีกสักนัด
ครับ
รอก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมีคำวินิจฉัยออกมา แต่ส่วนใหญ่ก็จะเลื่อนครั้งเดียวส่วนใหญ่ถ้าเป็นเคส2นะ อันนี้เดี๋ยวเรารอดู
หรือบางคนเขาบอกว่าหรือออกหมายจับเลยเพราะถือว่าหลบหนีก็เป็นไปได้หรือไม่
ครับ แต่มันจะบอกหลบหนีมันก็ เพราะว่ามันก็เกี่ยวเนื่องกับข่าวต่อไปนี้ฮะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทักษิณห้ามออกนอกประเทศจากประเด็นเรื่องคดีมาตรา112นะครับก็คือได้รับการประกันตัวแล้วก็มีข้อแม้ว่าห้ามออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาต
ครับ
แต่ไอคดีชั้น 14 เนี่ยไม่ได้มีคำสั่งห้ามอะไรเลย ดังนั้นฮะคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ก็คือเป็นคนร้องคุณทักษิณประเด็นชั้น 14 กับศาลฎีกานักการเมืองเนี่ย
ตั้งแต่แรก
วันนี้ไปเลยฮะ ไปขอให้ศาลออกคำสั่งห้ามคุณทักษิณเดินทางออกนอกประเทศ เพราะจะมีการพิพากษาคดีชั้น 14 วันที่ 9 ก็คืออังคารหน้านี้ แต่หลายๆคนก็บอกว่าเอาแต่ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วแต่นี่บอกว่าให้ออกคำสั่งห้ามซะหน่อยไหม
ออกไปแล้ว อาจจะเผื่อในอนาคตหรือว่ายังไงนะฮะคุณชาญชัยบอกว่าวันนี้มาทำหน้าที่ในฐานะคนไทยเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อไม่ให้กระบวนการถูกทำลายแต่ส่วนตัวไม่ขอออกความคิดเห็นว่านายทักษิณจะกลับมาหรือไม่แต่อยากให้กลับมาชดใช้กรรมในสิ่งที่เคยทำกับประเทศไทยไว้
อ๋อ
แต่หากนายทักษิณคิดจะหนีก็ให้หนีไปตลอดชีวิตแต่กรรมก็จะตามไปตลอดชีวิตอาจไม่ได้กลับประเทศไทยอีกเลยฮะ
คุณทักษิณต้องคิด พอเสียทีแล้ว กับลาภยศสรรเสริญ และฝากไปถึงคุณทักษิณเลยครับ แม้แต่ลมหายใจ ไม่ต้องซื้อคุณยังเอาไปไม่ได้เลย แล้วอย่างอื่นคุณจะคิดเอาอะไรไปอีก มันควรจะพอแล้วทำเป็นตัวอย่าง ผิด ก็มารับผิดชอบ ถูกคุณก็ทำให้สิ่งนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลังเขา นี่คือประเทศไทยไม่ให้คนของคุณคนของคุณที่คุณทำระบบที่คุณวางเอาไว้ที่เสียหายต้องถูกสะสางอีกต่อไปนี้ด้วย
และถึงแม้ก่อนหน้านี้ก็เคยยื่นคำร้องไปนะครับก็คือขอไม่ให้คุณทักษิณออกนอกประเทศ
อืม
แต่ศาลมีคำสั่งยกคำร้องไปหลายครั้งหากวันนี้จะถูกศาลยกคำร้องอีกก็ไม่ได้กลัวหน้าแตกเพราะก่อนหน้านี้ศาลได้นำพยานหลักฐานของตัวเองไปพิจารณาแล้ว เพราะเคสคุณทักษิณที่กำลังจะวินิจฉัยวันอังคารเนี่ย นะมีคำร้องคุณชาญชัยเป็นศาลตั้งต้น
อืม
ตีตกคำร้องไปนะแต่เอาเห็นว่ามีประเด็นศาลท่านก็เลยไต่สวนเอง
ครับ
คุณชาญชัยยังย้ำเตือนไปถึงคุณทักษิณอีกนะฮะ ว่าตัวเองเนี่ยเตือนด้วยความหวังดี ว่านรกมีจริงสำหรับคนชั่ว ถ้ามั่นใจว่าตัวเองทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองก็อยากให้นายทักษิณกลับมาสะสางเรื่องทั้งหมดที่เคยทำร้ายประเทศไทยซึ่งยังมีอีกหลายเรื่องรวมถึงเรื่องที่ทำระบบยุติธรรมและระบบการเมืองพัง ตนคิดว่าตัวเอง นะฮะ อย่าคิดว่าตัวเองมีอิทธิพลมากที่สุดและหากวันที่ 9 กันยายนนายทักษิณไม่กลับมาฟังคำพิพากษาศาล ด้วยตัวเองศาลก็สามารถอ่านคำพิพากษาลับหลังได้ ทั้งนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดฟังคำสั่ง วันที่ 9 กันยายนนี้นะฮะ
ใช่
บ่าย 3 โมง
9นี้นะคุณทักษิณบอกจะกลับมา8ใช่ไหม อืม